การขายชิ้นส่วนยานยนต์ไทยบน eBay ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์และอะไหล่ที่มีคุณภาพสูง ทำให้ผู้ขายไทยได้เปรียบในการเข้าถึงอะไหล่เพื่อส่งออกไปขายทั่วโลกบน eBay เหตุผลหลักที่ชิ้นส่วนไทยทำเงิน ความได้เปรียบด้านราคาและคุณภาพ ชิ้นส่วนที่ผลิตในไทยมีมาตรฐานสากล แต่มีราคาที่แข่งขันได้ดีกว่าอะไหล่ในยุโรปและอเมริกา ทำให้ผู้ซื้อประหยัดค่าใช้จ่าย อะไหล่เฉพาะตลาด อะไหล่สำหรับรถกระบะแบรนด์ญี่ปุ่น เช่น โตโยต้าหรืออิซูซุและรถจักรยานยนต์รุ่นเก่าหรือเฉพาะทาง เป็นที่ต้องการสูงในตลาดโลกที่ไม่มีการผลิตอะไหล่สำรองแล้ว สินค้าแต่งรถ ผู้ขายไทยมีแหล่งชิ้นส่วนแต่งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ที่หลากหลาย ตอบโจทย์ผู้ซื้อที่ต้องการปรับแต่งรถของตนเอง ข้อควรเน้นเพื่อขายสำเร็จ เนื่องจากเป็นสินค้าที่ต้องการความแม่นยำสูง ผู้ขายต้องเน้นเรื่องข้อมูล ความเข้าใจกัน ต้องระบุรุ่น ปี และเครื่องยนต์ให้แม่นยำที่สุด เพื่อป้องกันการคืนสินค้า หมายเลขชิ้นส่วน การระบุหมายเลขชิ้นส่วน OEM เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการค้นหาของผู้ซื้อที่เชี่ยวชาญ รูปภาพหลายมิติ ถ่ายภาพที่ชัดเจนทุกมุม รวมถึงหมายเลขชิ้นส่วน และขนาดของสินค้า การจัดส่งที่รวดเร็ว ลูกค้าที่ซื้ออะไหล่มักต้องการใช้เร่งด่วน ควรเสนอทางเลือกในการจัดส่งแบบด่วน ตัวอย่างสินค้าขายดีที่น่าสนใจ อะไหล่มอเตอร์ไซค์วินเทจหรือเฉพาะทาง เช่น Honda 490 Yamaha YZF อุปกรณ์ตกแต่งรถกระบะ 4x4 และ SUV เช่น ไฟ LED อุปกรณ์ตกแต่งโครเมียม อะไหล่เครื่องยนต์ OEM ที่ใช้ร่วมกันได้หลายรุ่น เช่นหัวฉีด เซ็นเซอร์ อะไหล่สิ้นเปลือง เช่น ฟิลเตอร์แอร์ ใบปัดน้ำฝน สรุป หากคุณต้องการเข้าสู่ตลาดนี้ ให้เน้นความถูกต้องของข้อมูลสินค้าเป็นอันดับแรก จะช่วยลดความผิดพลาด และสร้างความน่าเชื่อถือในระยะยาวครับ